เนื้อขาลายลวกแซ่บๆเนื้อจุเนื้อลาบสลักครับพี่น้อง มื้อนี้มาเยี่ยมยาม เขียงเนื้อใหม่ครับ คุณประสันลำคำ
โอ้ยซื้อไม่นี่สวพลนี่
เอ้า ฮะเออลืมเข้า อันยังก็ให้ซื้อใหม่
สวพล
ชาวพลเนาะโอ้ยมันก็บ่ลึงเลยเนาะ
สวพลกวินธีรโสพลหมดละ
บู
นั่นคุณหลวง
อันนี้เป็น เขียงเนื้อใหม่ครับพี่น้องเพิ่นร่ำรวยมาจากประเทศญี่ปุ่นเนาะเพิ่นมาเปิดเขียงเนื้อ
ได้ไหมก่อน
นะ อันเดี๋ยวเบิ่งก่อน เดี๋ยวถามก่อนอันเนื้อเอาเนื้อลาบนี่จักโลเครื่องเอาอันขาลายยังบ่
ขาไล่พี่แล้วขาไล่
เออขาลายเครื่องโลนั้นละเออลายดีๆเลยนั่นโอ้เลยนั่นเออนี่ลายคักๆเลยนี่ เออนี่ละสุดยอดเลยเอาปาดมาเลยในช่วงนั้น
ฮ้อนๆเลย
เออ
ดิ้นดบๆ
สั่นดิกๆเลย
สั่นดิกๆเลยเนื้อไม่ไหม้เลย
สั่นดิกๆเลย
พี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากอุดหนุนกันมาพี่เด้อทางออกบ้านโคกเด้อพี่น้องเด้อโคกทุ่งยังตำบลโพนงาม อำเภอหนองหานติดกับอำเภอประจักษ์
สั่นดิกๆเลย
อันนี้เนื้อลายแล้วก็เอาเนื้อลาบ
เอาเท่าไรเนี่ยลาบก่อน
เนื้อลาบโลเครื่อง
ขาไล่ว่าขาไล่
ขาลายมันเอาอยู่แต่ว่าเออนั่นละเออเอาลายอีหลี
หนีพ่อก็เอาขาคน
<laughs> อันนี้เอาขาลาย เอาลายอีหลีเอาอยู่เออเอามาโลดจะไปลวก อันนี้อันเฮ็ดมือละหลายปานใดแล้วเนี่ย
สองขา
บ่เป็นตัวบ่เบิดตัวบ่
แบ่งตัวนี้กินว่าหมด
บ่หมายความว่าเฮาแบ่งมาขายแค่สองขาสิบ่
โลครึ่งโลก่อน
โลเครื่องโลเครื่อง
เนื้อลาบเครื่องนึง
โลเครื่องเนื้อลาบแต่ว่าอีกเครื่องโลเนี่ยเป็นขาลายสิเอา2โล
โอ้ยโลเครื่อง เครื่องโล
โอ้ยพ่อค้าเริ่มง่วงแล้วเด้อโลเครื่องกับเครื่องโลนั่นน่ะ มาครับพี่น้องมาอุดหนุนเขียงเนื้อมื้อนี้นะครับ คุณชวพลเนาะ อยู่เส้นทางบ้านโคก บ้านเฮีย
เข้าเงี้ยเลย
บ้านโคกทุ่งยั่งนะครับตำบลโพนงาม เพิ่นกำลังมันๆนะครับมื้อนี้มาอุดหนุนเพิ่นเนื้อเพิ่นเต้นดุบๆๆๆอยู่ อันนี้ สดๆอีหลีครับอันนี้นี่เนื้อ นี่เนี่ยขาลายครับพี่น้องนี่ลายอีหลีเลยครับนี่คัน ลวกนี่สุดยอดครับเนื้อเรือนี่เป็นเนื้อนี่เอาไปลวก
ไล่ดี
เนื้อข้างแซ่บ
อันนี้เครื่องโลเนาะ โลเครื่อง
เอากลับคางกลับคางเอาขาลายอีกคางนึงที่มันปาดบ่ได้นะ
นี่เลยอู้ขามันเตะคน
สดๆขาสดๆเนื้อสดๆเต้นดึบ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 
เดี๋ยวอยู่
จุจุจุอ่ะ จากเคียงเลยพี่น้องมื้อนี้
ฟังนี่ว่ามัน แดงยิ่งครึ่ง
<laughs> นี่แหละพี่น้องมองลวกแซ่บๆที่สุดนี่มองขาลายนี่ละปาดข้าขาเลยพี่น้อง นี่มันต้องจังซี่ เศษเนื้อเอามาต้มพร้อม มีการต้มเศษเนื้อพร้อม ขายจั่งใดเนื้อต้ม
บุฟเฟ่ต์ บุฟเฟ่ต์ ตักเลย ตักเอาเลย
ตักเลย
ถุงละ 60 บาท
อ๋อ
เอาถุงมาแต่บ้านได้บ่
ถุงมาแต่บ้านก็เอาแถมแต่ขี้เพี้ยนะครับ
แต่ว่าตักเต็มถุงเอาถุงมาแต่บ้านได้บ่ ผู้คนอยากรู้นะ
เป็นครึ่งโลเนาะ ขาลายเนาะ
แม่น
ถ้าถูกมาแต่
นั่นล่ะ ส่ำนั่นล่ะ กำลังพอดี กำลังแซ่บ
ตักเอาเลยบุฟเฟ่ต์ ยัดลงไป
ยัดกันเด้อค่ะ เราบุฟเฟ่ต์ เอาอายุหันสีเน่าน่ะ
มันนี่บอก
เอาทัพพียัดลงไปอีกว่าพ่อ ยัดลงอีก
แล้ว
มันนี่บอกพี่น้องนะว่าขายมื้อใดแน่ มื้อใดแน่ บอกพี่น้องนะ
เปิดทุกมื้อเลย วันศีลก็เปิด
ว้าย
วันศีลเขาเจ้าก็ขายให้
เออ แต่ว่าเขาเจ้าขาก่อนวันศีลเนาะ
เขาเจ้ามีใบ
เออ
เอาขายมาแลงสิล่ะ
บ่
คือเที่ยงคืนสิแล้วแล้ว
อ๋อ โอเค แม่น แม่น ตามจังซั่นล่ะ เขาเจ้าก็ขาจังซั่นล่ะ เนินโนนสูงเขาเจ้าก็ขา
ฮัดได้บ่ล่ะ ฮัดได้บ่ล่ะ
ฮัดได้ มันหังเมือนอยู่
บ่ได้เด้ อย่าไป อย่าไปทางไหนเด้อ ฮัดบ่ได้
ฮัดบ่ได้ บ่ให้ไปเด้อว่าติ เอา บุฟเฟ่ต์ บุฟเฟ่ต์
เจ้ามือกันเด้อ
บุฟเฟ่ต์ บุฟเฟ่ต์เนื้อต้ม
ช่อง 7 ช่อง 5 ช่อง 3
บ่ทันมาจักช่อง ฮัดบ่ได้เด้ ต้องฮัดมันได้ อย่าหนีไปทางอื่นนะ
ได้ละครับ เนื้อ 2 โลไปแซ่บนำกันครับ เอา เต้นเดือบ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 พุ่นล่ะครับพี่น้องพุ่นน่ะ ตับเป็นตับ ขาเป็นขา
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ
ตอนนี้เฮาหลังจากมาตั้งแต่เขียงเนื้อแล้ว เฮาก็สิมาฟักเด้อพี่น้องบัดนี้ มันสิมีสองสูตรครับ สามสูตรเด้อพี่น้องมื้อนี้ สูตรแรกก็คือ อันนี้เนื้อฟักลาบ ฟักลาบ แต่ว่าสูตรที่สองคืออันนี้เนื้อลวก ขาลาย ขาลาย สูตรที่สามคืออันนี้เนื้อจุ จุ จุ จุ
เยอะบ่ไปพี่น้องบอก บ่แซ่บไปหาหมอ จักหน่อยเนาะ ผมหลายกับบ่แซ่บผม เดี๋ยวเขามาเพิ่มอีกทีหลัง
บ่นี่ใช่
ใส่แล้วนี่เด็กเพี้ย พี่จะเพี้ยดิเนี่ย
เอาสูตรใด 3 คูณ 5 ไง สูตรใด ห่างหน่อย
4 คูณ 4 4 คูณ 4
4 คูณ 4 ว่ะ เอาสูตรใด
โอ้ย มันตอนละเครื่องโลมันนะ โอ้ย มันก็แม่น
เอาสูตรใด เดี๋ยวว่า 4 คูณ 4 สูตรใด
แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง
แบ่งครึ่ง
นั่นละ
เออ เอา
เออ ตอนนี้ฝากพยาบาลเนี่ย
เออ ฝากผู้ใดอีก ฝากผู้ใดอีก
ฝากพยาบาลเนี่ย ฝากกลุ่มนั้นน่ะ กลุ่มนู้นละ
ไอ้กลุ่มมัน วงคนทำ วงคนทำ
บ่ได้
คนทำ
อ้ำ
เออ กลับมาเที่ยวไปหาหมอ
เออ มาเด้อ มากินเด้อ
เอาตอนต่อไป ฝากให้มัดคนทำเนี่ย เอามือกลองเนี่ย
ฝากหมดทุกคนละ
เอาฝากอีกจักตอน เอาตอนใหญ่ๆ เอา
ว่า ด่ามือกลองมาเนี่ย มือกลอง มือซอ มือพิณ หรืออะไรกันเนี่ย
เอาซาๆ เนิบๆ
โอ้ นอนอยู่เด้อ ทุกคนเลยละ
เอาเอิ้นพี่เอิ้นน้องกินนำแน่พี่น้องทุกคน
มากินนำกัน
เอามา
ตุ้มโฮม เจ้าภาพเพิ่นหมาน
ใส่อ่อนจะใส่แค่